Let's go โอ้ยมันคือหยังอ่ะมันคือหยังครับบอสเอ้ย ONE173 เนี่ยมันมีอะไรวะทำไมต้องไปจัดถึงญี่ปุ่นกันเลยเนี่ย แล้ว Let's go เนี่ยที่บอสเขาบอกมันคืออะไรกันครับ เอาเป็นว่าเรามาเชื่อมโยงกันดีกว่าไหมกับ EP นี้นะครับใน Special EP กับ Let's go ขยายบทความกันหน่อยจากโพสต์ของคุณชาตรีและการ spoil การเผยอีเวนต์ ONE173 วันเนี้ยนะครับที่หลายๆคนน่าจะทราบกันดีแล้วนะจากบทคลิปก็ตามหรือว่าจากทางด้านเพจของ ONE Championship Thailand นี่แหละว่ามันมีอะไรยังไงกันบ้างเนี่ยเอาเป็นว่าวันนี้เรามาคุยกันหน่อยดีกว่าเนาะว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรกันบ้างเพื่อนๆพี่คิดเห็นยังไงกับอีเวนต์นี้เหตุการณ์นี้ลองคอมเมนต์กันหน่อยหน่อยดิว่ามองอะไรยังไงกันบ้างกับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเดือน 11 นี้ กับอีเวนต์ ONE173 ครับไปกันเลยดีกว่าครับจาก spoil ตรงนี้นะที่หลายๆคนคงจะเห็นแล้วล่ะจากทางด้านเพจเขาเนี่ยเพจ ONE Thailand ของเราเนี่ยครับที่โพสต์กันมาว่าตั้งคำถามว่าใครกันบ้างเนี่ยที่เขาเนี่ยตอนนี้สมควรที่จะได้ชิงแชมป์โลกกันแล้วเพื่อนๆพี่คิดเห็นยังไงครับกับคอมเมนต์นี้กับการ์ดนี้กับ โพสต์นี้นะครับคิดว่าใครกันบ้างที่น่าจะได้ชิงแชมป์กันได้แล้วนะครับ มันเป็นการถามคำแรกเลยนะแล้วตอนเนี้ย เมื่อ2วันจะ3วันแล้วเนี่ยคุณชาตรีแกก็มีการโพสต์ wording ตรงนี้ขึ้นมาคือ let's go นะครับกับ hashtag ONE173 เนี่ยโอ้โหมันทำให้ภาพอะไรต่างๆนานามันลอยขึ้นมาเลยนะคุณผู้คนต่างๆนาร่วมกันแชร์ร่วมกันคอมเมนต์แบบโหวิจารณ์อะไรกันอึกกระทึกคึกโครมรวมกับ combo ตรงนี้อีกนะครับที่ทางด้านเพจหลักของเราเนี่ยครับโพสต์ข้อความโพสต์รูปตรงนี้นะครับว่าอีเวนต์ ONE173 เนี่ยไปจัดแน่ๆนะครับที่อาริอาเกะอารีนาที่ประเทศญี่ปุ่นที่กรุงโตเกียวนั่นแหละจัดกันในวันอาทิตย์ที่ 16 กันเลยทีเดียวในเดือน 11 นะปีนี้นะบอกเลยว่า confirm นะว่าจัดแน่ๆนะแล้วก็พูดกันด้วยนะเป็น wording เป็นข้อความทางการนะว่าจะมีการชิงแชมป์ในหลายๆกติกาในวันนั้นด้วยนะโหเอาเป็นว่าพอรู้ภาพรวมต่างนาเนี่ยภาพในหัวผมตอนเนี้ยมันฟุ้งมันแบบเต็มไปด้วยอะไรก็ไม่รู้อะ ฟุ้งไปหมดเลยอะเห็นคอมเมนต์เห็นอะไรเห็นการแชร์นู่นนี่นั่นทำให้ภาพ flashback กลับมาเลยครับว่านักชกนักมวยในหัวเนี่ยมีใครกันบ้างวะตอนเนี้ยที่มันแบบเฮ้ยน่าไปชิงแชมป์บ้างเว้ย โหรุ่น strawweight รุ่น flyweight featherweight heavyweight โหอะไรก็ไม่รู้ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยคิกบ็อกซิ่ง MMA มาหมดเลยครับจาก wording นี้คอมเมนต์ตรงนี้โอ้โหไม่รู้จะพูดอะไรก่อนดีเลยแต่ขอหยุดก่อนเลยกัน stop ความฟุ้งซ่านตรงนี้ไว้ก่อนครับย้อนกลับมากันเลยที่อาริอาเกะอารีนาดีกว่าครับอาริอาเกะอารีนาเนี่ยอยู่ที่กรุงโตเกียวนั่นแหละนะครับแล้วก็เป็นสนามเดียวกันกับที่จัดอีเวนต์ ONE165 นั่นเองนะครับที่เรียกได้ว่าวันนั้นเนี่ยมีคู่แม่เหล็กอย่างทางด้านซูเปอร์เล็กและทาเครุเนี่ยเป็นคู่หยุดโลกกันเลยทีเดียวนะทำให้กระแสตอบรับของคนญี่ปุ่นเนี่ยครับทำให้แบบรู้กันทั่วโลกด้วยมั้งไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นเลยมั้งว่า ONE มาเยือนสะเทือนแผ่นดินจริงๆนะครับทำให้ ONE173 เนี่ยที่ตอนแรกเนี่ยครับคิดกันแล้วว่าคงจะไปต่อยที่อเมริกาหรือเปล่านู่นนี่หรือเปล่าได้หวนกลับมายกทัพมาปะทะกับทางด้านซามูไรอีกครั้งหนึ่งซามูไรญี่ปุ่นอีกทีนึงเลยกว่ายกทัพยกขบวนมวยไทยไปเจอญี่ปุ่นเลยไหมก็ยังไม่รู้เหมือนกันในศึกONE173เนี่ยเอาเป็นว่า จัดแน่ๆจัดจริงๆจัดที่ญี่ปุ่นจัดที่โตเกียวนี่แหละในศึก ONE173 นะครับโอ้โหบอกเลยนะว่าไฟนี้คงจะเป็นอีกไฟหนึ่งที่คงจะระเบิดกรุงโตเกียวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คงจะเรียกกระแสความฮือฮาต่างๆนานากลับมาได้ครับแต่ก็ต้องรอไปก่อนถึงเดือน11กันเลยนะครับแต่ถามว่าเดือน11มันยาวนานขนาดนั้นไหมถ้าเทียบจริงๆนะในมุมของคนที่รอคอยนะครับมันอาจจะยาวนานแต่ในมุมของนักกีฬามันแป๊บเดียวจริงนะครับ โอ้ทำร่างกายอ่ะแป๊บเดียวจริงแข่งกับเวลาแข่งกับนู่นนี่นั่นนะมันแบบแป๊บเดียวเหมือนหายใจจริงๆนะครับเอาเป็นว่าก่อนจะถึงเดือน11ใครจะไปดูกันบ้างนะครับในศึก ONE173 เตรียมสตุ้งสตางค์เตรียมวางแผนอะไรเตรียมแผนการเดินทางอะไรกันดีๆนะครับแล้วก็รอดู spoil จากทางด้านเพจจากทางด้านเว็บไซต์กันด้วยว่าเขาจะเปิด fight card อะไรยังไงกันมาบ้างนะ อดใจรอนิดนึงนะครับแต่วันนี้เนี่ย เรามาเชื่อมโยงเรามาต่อจิ๊กซอว์ก่อนดีกว่าจาก spoil จากโพสต์ต่างๆนานาเนี่ยเรามาปะติดปะต่อเรื่องราวกันก่อนดีกว่าโหลิ้นพันกันเลยอ่ะพี่โอ้โหผมตื่นเต้นนะครับนะเรามาดูกันเลยดีกว่าครับจาก spoil จากโพสต์จากการ์ดอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ไหมแล้วถ้ามองจากไอ้10คู่ตรงเนี้ยที่เขาโพสต์กันตั้งแต่ทุนเดิมเนี่ยที่เขามาถามกันเนี่ยจากโพสต์ของบอสชาตรีเนี่ยมันเป็นไปได้หรือเปล่าถ้าตรงเนี้ยมันคือ spoil อ่ะ หรือมันเป็นแค่คำถาม ต่างๆนานาคำถามทั่วไปไม่ได้อยากรู้อะไรแค่แบบอยากทำสถิติเฉยว่าใครอยากดูคู่ไหนกันบ้างเนี่ย เอาเป็นว่าวันเนี้ยมองกันเลยดีกว่าว่าถ้าตรงเนี้ยมันคือ spoil อ่ะอยากให้ใครบ้างแล้วคิดว่าคู่ไหนบ้างที่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ไปต่อยในศึก ONE173 นะครับ มีใครกันบ้างนะที่แบบลองเชื่อมโยงกันแล้วบ้างและยิ่งเนี่ยการมาของนาดากะด้วยเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่ามันคือการปูพรมปูทางไปถึงช่วงสิ้นปีเลยหรือเปล่านะที่ว่าอยากจะไปเปิดตลาดมวยไทยในประเทศญี่ปุ่นนะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะแต่กว่าที่นาดากะจะได้ไปได้เนี่ยต้องผ่านบรรลือโลกในศึก ONE ลุมพินี114ไปให้ได้ก่อนนะครับแล้วบอกเลยนะว่าบรรลือโลกไม่หมูนะครับสำหรับนาดากะแล้วอาจจะเป็นบรรลือโลกด้วยซ้ำนะครับที่จะกดนาดากะล่วงเนี่ยผมบอกเลยนะส่วน EP ต่างๆนะที่ทำเกี่ยวกับเรื่องราวของคนสองคนเนี่ยผมทำไว้ให้แล้วนะไม่ว่าจะเป็น Atomweight EP หรือว่าเป็นเรื่องราวของบรรลือโลกฉบับย่อนะไปตามดูกันได้นะครับว่าผมโยงสมการอะไรไว้บ้างกับอีเวนต์ ของ Atomweight เนี่ยกับอีเวนท์ที่มันมีความคาบเกี่ยวที่จะถึงใน ONE173 เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันแบบ สมเหตุสมผลอยู่นะว่าการชิงแชมป์โลกมันอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้ในกติกา มวยไทยในรุ่นอะตอมเวทเข็มขัดเส้นเล็กอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะในช่วงสิ้นปีนะแต่มีเงื่อนไขเดียวคือนาดากะต้องชนะบรรลือโลกให้ได้ในไฟนี้แต่บอกเลยนะว่านาดากะเหนื่อยแล้วก็มีโอกาสที่จะแพ้บรรลือโลกสูงเหมือนกันนะครับงั้นว่าตัดเรื่องนาดากะกันไปก่อนตัดกลับมาที่การ์ด10คู่ปัจจุบันกันก่อนนะครับมีคู่ไหนบ้างที่มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะไประเบิดศึกใน ONE173 ซูมลงไปหน่อยดินะครับแต่ทีนี้ก่อนจะซูมเนี่ยต้องย้อนกลับมาก่อนเลยว่ากติกาที่มันเป็นที่นิยมสำหรับชาติญี่ปุ่นจริงๆสำหรับคนญี่ปุ่นจริงนะผมบอกนะมันคือคิกบ็อกซิ่งเว้ยถ้าจะมองกันในเรื่องมิติของกติกาการต่อสู้ณปัจจุบันนะผมบอกนะว่าคิกบ็อกซิ่งเนี่ยยังคงเป็นที่นิยมของคนญี่ปุ่นอยู่เพราะว่า กีฬาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยมันแทบจะ เป็นที่หนึ่งในกติกาแบบต่อยของคนญี่ปุ่นเลยอะนะอันว่าคิกบ็อกซิ่งเนี่ยมันกำเนิดที่นี่ด้วยอะคนญี่ปุ่นเขาจะชอบคิกบ็อกซิ่งเป็นพิเศษนั่นเนี่ยพอซูมจาก fight card ลงไปเนี่ยใน10คู่เนี่ยจะเห็นได้เลยนะว่ามันมี3คู่แน่ๆแล้วที่จะต้องสู้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็คือคู่ของด้านซูเปอร์บอนกับโนอิรินะครับทาเครุกับซูเปอร์เล็กนะครับแล้วก็ซูเปอร์เล็กกับโยซะแต่ทีเนี้ยถ้าจะให้ทาเครุกับซูเปอร์เล็กเจอในภาค2อ่ะผมบอกเลยนะว่ามันคงจะจืดเกินไปเอาเป็นว่ามองแค่2คู่ที่มีความเป็นไปได้กันก่อนดีกว่าก็คือคู่ของด้านซูเปอร์เล็กกับโยซะแล้วก็ซูเปอร์บอนกับโนอิรินั่นเองครับซูมลงไปดูกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับ2คู่นี้นะฮะถ้าไล่กันที่คู่แรกคือคู่ของด้านซูเปอร์เล็กกับยูกิโยซะเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมผมบอกเลยนะก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องมาไล่กันดูอีกทีว่า จากตาราง ranking ปัจจุบันนะในรุ่นฟลายเวทคิกบ็อกซิ่งที่ซูเปอร์เล็กแกเป็นแชมป์อยู่เนี่ยนะ มีใครกันบ้างนะครับที่เป็นนักชกชาวญี่ปุ่นอย่างที่เห็นไปไวๆเลยมีทาเครุแน่ๆแล้วก็มีทากิไนโตะนะครับมีเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันที่ไนโตะเนี่ยจะมีโอกาสได้ชิงกับซูเปอร์เล็กอาจจะไม่ใช่โยสะก็ได้นะแต่ทีนี้ก็ไม่รู้ว่ากระแสของโยสะกับไนโตะเนี่ยจะมาแรงกว่าหรือเปล่านะก็ต้องไปรอเทียบกันอีกทีแต่ถามว่าในมุมปัจจุบันเนี่ยครับที่ซูเปอร์เล็กแกเนี่ยเป็นแชมป์นะครับในรุ่นฟลายเวทอยู่แล้วด้วยเนี่ยถ้าโยสะเนี่ยจะมาต่อยกับซูเปอร์เล็กจริงๆเนี่ยโยสะก็ต้องมีเงื่อนไขหนึ่งเลยนะก็คือต้องลด weight ตัวเองลงมาจากแบนตัมเวทนะครับลงมาต่อยที่ฟลายเวทถามว่าโยสะ อยากจะลดลงมาไหมถ้าอยากจะสานฝันให้กับตัวเองเพราะว่าโยสะเองเนี่ยเขาก็พูดแล้วนะว่าเขาว่าอยากเจอซูเปอร์เล็กที่สุดและซูเปอร์เล็กเนี่ยคือนักชกคนเดียวเลยตอนนี้เนี่ยเป้าหมายของเขาที่เขาอยากเจอก่อนนะครับอันว่าถ้า you อยากเจอกับซูเปอร์เล็กอ่ะ you ต้องลดน้ำหนักลงมาต่อยที่ฟลายเวทอ่ะ you โอเคหรือเปล่าอ่ะ ถ้า you อยากหาเรื่องนั่งขี้ไม่ได้รายวันอ่ะ you ก็ลดลงมาก็แค่นั้นเอง ไปถามเพื่อน you ดูไปถามทาเครุดูว่าโดนขวาทางเดียวของซูเปอร์เล็กเข้าไปอ่ะนั่งขี้ไม่ได้กี่วันนะล้อเล่นนะเอาเป็นว่านะมาวัดกันเลยดีกว่าครับกับซูเปอร์เล็กลด weight ลงมาเลยมาต่อยที่ฟลายเวทถ้าอยากเจอซูเปอร์เล็กนะถ้ายอมทำนะครับถ้าท้าทายกันจริงๆเนี่ยผมว่ารายการคงจะจัดให้แหละแต่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเจอในONE173หรือเปล่าแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์นะครับสูงเหมือนกันนะที่ทั้งคู่จะได้ไปเจอที่นั่นนะครับแต่ก็แค่เป็นความคิดนั่นแหละไม่รู้จะเจอกันจริงหรือเปล่าเอาเป็นว่าเป็นอีกหนึ่งคู่แล้วกันที่ผมมองว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันครับส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับคือคู่ของทางด้านซูเปอร์บอนกับโนอิริผมว่าคู่นี้แหละ ไปแน่ๆในONE173เอาแน่ๆแหละนะครับอย่างที่ย้อนเวลากลับไปหน่อยเมื่อไม่นานมาเนี้ยอย่างที่รู้กันเลยว่ามันมีไฟหยุดโลกอยู่ไฟหนึ่งก็คือคู่ของด้านโนอิริเจอตะวันฉายนั่นแหละหลายๆคนคงมองครับว่าอุ้ยตะวันฉายก็คงจะกินโนอิรินิ่มๆนั่นแหละโนอิริแบบ มาจากไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่อยากให้รู้วันนี้นะครับว่าโนอิริมีภาษีชั้นเชิงในเรื่องของกติกาคิกบ็อกซิ่งมากกว่าตะวันฉายมากพอสมควรเลยครับแล้วก็มีประวัติมีประสบการณ์ต่างๆนานาเนี่ย ต่อยคิกบ็อกซิ่งมาเข้มข้นเจนจัดในกติกามากกว่าตะวันฉายเยอะมากเลยที่ตะวันฉายแพ้ส่วนหนึ่งเลยคือเรื่อง กติกาละ1 2เลยคือความเข้าใจในการแบบออกอาวุธความไม่มั่นใจด้วยแล้วก็สภาพอากาศอาหารต่างๆนานาด้วยนะครับที่มันไม่ลงล็อกไม่เป็นไปตามแผนที่เจ้าตัวได้วางแผนไปไว้มันเลยทำให้วันนั้นน่ะฝันฝันหนึ่งของตะวันฉายมันถูกพังทลายลงไปเลยนะครับแต่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้ตะวันฉายด้วยนะว่าวันหนึ่งค่อยกลับมาแก้กันก็ได้นะครับถ้าโนอิริเอาชนะซูเปอร์บอนได้นะครับแต่ถามตรงนี้เลยนะว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะซูเปอร์บอนได้ไหมผมบอกนะน้อยมากนะครับแค่นั้นแหละนะแต่ทีนี้เนี่ย นะครับอย่างที่ทราบกันเลยนะหลังจากที่โนอิริแกได้แชมป์มาเนี่ยมันก็มีกระแสต่างๆนานาตามมานั่นแหละว่าอุ้ยโนอิริพร้อมปะทะกับซูเปอร์บอนหรือยังโนอิริอยากเจอซูเปอร์บอนหรือยังนู่นนี่นั่นนะครับโนอิริเองก็บอกว่าอุ้ยผมพร้อมอยู่แล้วครับผมอยากจะชิงแชมป์กับซูเปอร์บอนเต็มแก่แล้วนู่นนี่นั่นผมพร้อมที่จะชกคนนั้นคนนี้ละ1 2 3 4นะครับผมอยากจะเอากับซูเปอร์บอนเหลือเกินนะครับอันว่าโหชนะตะวันฉายมาหน่อยเดียวเนี่ยคิดกันไปใหญ่ครับคงจะคิดแหละอุ้ยกดตะวันฉายมาด้วย FC นะในมุม FC อีกมุมเนี่ยอุ้ย เอาชนะตะวันฉายมาแล้วตะวันฉายเคยเอาซูเปอร์บอนมาแล้วนะเว้ยตะวันฉายกดนับซูเปอร์บอนมาแล้วนะโอ้โหปราบซูเปอร์บอนมาแล้วนู่นนี่นั่นครับบอกเลยนะนั่นมันกติกามวยไทยเว้ยมันคือกติกาที่ตะวันฉายเนี่ยเก่งที่สุดถ้าถามว่าโนอิริกล้ามาเจอตะวันฉายในกติกามวยไทยไหมล่ะ มาวัดกันไหมผมบอกแค่นี้เลยนะถ้าข้ามมามวยไทยอ่ะมีขี้แตกนะเว้ยถ้าเจอตะวันฉายอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะกติกาที่ซูเปอร์บอนแกเก่งเนี่ยต้องบอกเลยนะคือคิกบ็อกซิ่งนะครับแล้วก็เป็นแชมป์อยู่ด้วยในรุ่นนี้ในพิกัดเนี้ยแล้วเป็นเจ้าของแชมป์จริงแล้วยืน1เบอร์1บนโลกนี้จริงๆนะณปัจจุบันนี้นะอันว่าโนอิริเนี่ยถ้าอยากจะเจอซูเปอร์บอนจริงซึ่งได้เจออยู่แล้วแหละมาชิงเข็มขัดจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่ามันแน่ๆนะครับมาวัดกันเลยดีกว่าว่าใครเนี่ยไวกว่ากันใครคล่องกว่ากันในกติกานี้นะครับและใครกันแน่คือเบอร์1ของจริงในโลกใบนี้ในกติกานี้ในเข็มขัดเส้นนี้ในรายการ ONE Championship เนี่ยใครกันแน่คือเจ้าของเข็มขัดนะครับแต่ผมบอกนะไฟเนี่ยมันคงมีในไฟหนึ่งที่ซูเปอร์บอนเนี่ยคงจะล้างแค้นให้น้องชายตะวันฉายคนนี้ได้เหมือนกันครับเอาว่าส่งกำลังใจเชียร์ให้ซูเปอร์บอนกันกว่าถ้าคู่นี้เกิดขึ้นจริงผมบอกเลยนะผมเทหมดหน้าตักให้ซูเปอร์บอนกันเลยนะครับ สางแค้นให้หน่อยเว้ยนะมันแอคอะมันแอคอะนะครับหยอกเล่นนะ <laughs> นะครับเราไปดูคู่อื่นกันบ้างดีกว่านะครับที่มีความเป็นไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ของ nabil กับ haggerty หรือว่าไทยกับกาเซียนะครับหรือว่าลุงลุงกับอนาโตลีภาค2ผมว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้นะแม้กระทั่งเดนิสกับสแตมเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันแต่ต้องขึ้นอยู่ในเงื่อนไขที่ว่าสแตมเองต้องมีสภาพร่างกายที่พร้อมที่จะปะทะแล้วนะครับส่วนคู่นึงคือน้องโอรถถังเนี่ยอันนี้จะฉีกนิดนึงนะเพราะผมมองว่าคู่เนี้ย มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเจอกันก่อนนะครับที่จะถึงอีเวนต์173ก็ได้นะเพราะว่า ถ้าแบกน้องโอรถถังไปต่อยเลยก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกกระแสตีตลาดมวยไทยอะไรต่างๆนานาได้หรือเปล่าจากประเทศญี่ปุ่นนะแต่ถามว่ารถถังเนี่ยไปต่อยญี่ปุ่นอ่ะโหคนดูเยอะอยู่แล้วแหละจากไฟที่รถถังเจอทาเครุนั่นแหละทำให้รู้แล้วนะว่ารถถังเนี่ย ซุปเปอร์สตาร์ของจริงว่ะเอางี้ว่าซูมไปดูก่อนดีกว่าในคู่ของ nabil กับ haggerty นะครับถามว่ามีเปอร์เซ็นต์เจอกันได้ไหมผมบอกเลยนะก็มีเปอร์เซ็นต์เจอกันได้แต่ถ้าต่อยจริงๆถ้าไปต่อยญี่ปุ่นต้องไปต่อยในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะเว้ยไม่ใช่มวยไทยนะ ถ้าต่อยคิกบ็อกซิ่งจริงอ่ะมันจะกลายเป็นคู่ชิงแชมป์โลกอีกคู่นึงครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย haggerty เองอ่ะเป็นเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลกในรุ่นนี้อยู่นะในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะถามว่าถ้าเจอ nabil เนี่ย มันจะมันไหมมันจะมีโอกาสเจอได้ไหมมันก็มีโอกาสเจอได้แหละแต่ทีเนี้ยมันจะมีเงื่อนไขหนึ่งเว้ยก็คือมันยังมีคนญี่ปุ่นติด ranking อยู่คนหนึ่งก็คือทางด้านอากิโมโตะนั่นแหละ ฮิโรกิอากิโมโตะเนี่ยอยู่ใน ranking อันดับ4ก็ยังไม่รู้ว่าวันนั้นจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่ nabil ก็ได้อาจจะเป็นฮิโรกิก็ได้นะที่จะไปชิงแชมป์โลกกับโจนาธาน haggerty นะเว้ยถ้ารายการเขามองว่า nabil ไปเจอคนอื่นดีกว่ามันก็จะหวยออกของด้านฮิโรกินี่แหละเพราะว่าฮิโรกิก็มีโอกาสนะครับแล้วก็อยู่ใน ranking นะครับเป็นผู้ท้าชิงอยู่แล้วนะก็อาจจะเกิดคู่นี้ก็ได้นะแต่ถามว่าถ้าเป็นคู่ของ nabil haggerty แล้วต่อยกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งอ่ะมันน่าดูไหมผมบอกแล้วมันน่าดูกว่านะครับ ใครๆก็คงคิดแหละครับว่า haggerty เนี่ยเหรอจะเป็นผู้ปราบ nabil haggerty เนี่ยเหรอจะเอา nabil อยู่นู่นนี่นั่นนะครับโหคิดกันต่างๆนาหลายตลบเลยนะครับถ้าถามว่าในมุมมองของผมเนี่ย nabil เจอกับ haggerty ในกติกาคิกบ็อกซิ่งมีปัญหาไหมผมบอกเลยนะไม่มีปัญหา nabil ต่อยได้2ระบบแน่นอนนะครับดูจากการพัฒนาการตั้งแต่ fight ที่เจอนิโค fight ที่เจอกับซูเปอร์เล็กแล้วเนี่ยผมบอกเลยนะคู่นี้ไม่น่ามีปัญหาเว้ยแล้วเจอกันน่ะมันแน่นอนนะครับ การออกอาวุธของ nabil อ่ะมีมิติมากยิ่งขึ้นครับ หมัดเข่าแข้ง ยาวอยู่แล้วได้เปรียบอยู่แล้วถ้าเจอกับ haggerty เนี่ย haggerty มีโอกาสเข็มขัดกระเด็นได้เหมือนกันนะถามป้าแกดูใช่ไหมครับป้าแมกกาเลสเห็นปะป้ายังพนักหน้าเลยแค่นั้นแหละผมบอกนะถ้าคู่นี้เจอจริงนะเว้ยแม่งโคตรจะมันเลยนะครับผมส่วนคู่น้องโอกับรถถังเนี่ยมีโอกาสเจอได้ไหมผมบอกว่าก็มีโอกาสไปจัดที่ญี่ปุ่นได้เหมือนกันนะเพราะคู่เนี้ยหลายๆคนก็เรียกร้องอยากให้เป็นคู่ชิงแชมป์เหมือนกันนะเว้ยรวมถึงตัวผมด้วยนะครับผมบอกเลยนะผมอยากให้พี่โอเนี่ยมีโอกาสได้ชิงแชมป์กับรถถังจริงๆนะครับ ผมมองว่าไหนๆแกก็ลดมาต่อยที่ฟลายเวทแล้วอ่ะแกเคยเป็นแชมป์ในแบนตัมใช่ไหมถ้าแกลดมาฟลายเวทแล้วแกเป็นแชมป์ด้วยเนี่ยโหแกจะแบบ ประวัติแกจะแบบสวยหรูปูทางจริงนะก่อนที่แกจะลงจาก บัลลังก์นะ มันจะเป็น story เรื่องราวที่น่าจับตามองมากพอสมควรเลยแล้วก็มีโอกาสนะที่พี่โอกับรถถังเจอกันแล้วแบบ หัวยออกพี่โอเหมือนกันนะเว้ยแต่ถ้ารถถังชนะหรือพี่โอชนะใครชนะก็ตามคู่นี้นะผมว่า happy ดีใจทั้งคู่แน่นอนเพราะว่าเข็มขัดมันยังอยู่ที่ประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับอ่านว่าถ้าคู่นี้ไปต่อยที่ญี่ปุ่นน่าดูไหมผมบอกเลยก็น่าดูเหมือนกันนะครับนะอ่านว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดขึ้นเหมือนกันสำหรับรถถังกับพี่โอนะ แต่ทีเนี้ย มันก็ยังน่าลังเลอยู่เพราะว่ามันไปต่อยในกติกามวยไทยใช่ไหม ผมก็ยังคิดเหมือนกันนะว่า น่าไปไหมแต่ทีนี้มันปูไปแล้วไงในเรื่องของนาดากะนั่นแหละก็มีเปอร์เซ็นต์นั่นแหละที่อาจจะเอาคู่นี้ไปนะเอาเป็นว่า น่าไปเหมือนกันน่าพกไปเหมือนกันนะจาก spoil นะครับอ่ะไปดูคู่อื่นกันบ้างคู่ของลุงลุงกับอนาโตลีภาค2นะครับหรือว่าเดนิสกับสแตมนะครับมีโอกาสเกิดขึ้นไหมผมบอกเลยนะก็มีโอกาสเกิดขึ้นนั่นแหละอย่างที่พูดกันเมื่อกี้นะลุงลุงเนี่ยกับอนาโตลีมาเลคินน่ะถ้าไปชิงแชมป์ในกติกา MMA เนี่ยถามว่าน่าดูไหมก็ยังน่าดูเหมือนกันนะครับส่วนเดนิสกับสแตมน่าพกไปไหมก็น่าพกเหมือนกันแต่ต้องลุ้นนะว่าสแตมอ่ะร่างกายดีแล้วจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ถ้าซูมไปที่คู่ของลุงลุงก่อนเนี่ยผมบอกนะก็มีโอกาสเหมือนกันนะตอนนี้แกขยับเลยนะใน IG ส่วนตัวนะ โพสต์ธงชาติญี่ปุ่นนู่นนี่นั่นแล้วนะว่าอยากไปนะไม่รู้ว่าอยากไปในที่นี้อยากไปดูหรืออยากไปแข่งนะครับเอาเป็นว่ามีโอกาสกันสำหรับคู่ของลุงลุงและอีกคู่หนึ่งที่เป็นเซอร์ไพรส์ผมบอกเลยนะคนที่คุณก็รู้ว่าใครกับเจ้าเสือใหญ่ถ้าต่อยกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งที่ญี่ปุ่นในศึก ONE173 เนี่ย เป็นไปได้ไหมผมบอกเลยว่าก็อาจจะเป็นหนึ่งคู่เซอร์ไพรส์ก็ได้นะเว้ย ถ้าถามว่าเจ้าเสือใหญ่ต่อยคิกบ็อกซิ่งได้ไหมคุณไปย้อนดูได้เลยครับเจ้าเสือใหญ่มีประสบการณ์ในการขึ้นเวทีชกมาแล้วนะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะ น่าจะ K1 นะถ้าจำไม่ผิดนะไปย้อนดูดีลาได้เลยว่าไม่ธรรมดานะเว้ย เจอคนที่คุณก็รู้ว่าใครเนี่ยเบอร์มาขนาดเนี้ยเบอร์ไงก็ไม่รู้เบอร์ให้รู้เนี่ย <laughs> เห็นตาข้างนึงเห็นผมทองนะครับเดาก็รู้นะว่าใครทาเครุนั่นแหละนะครับนะก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะพกไปในวันนั้นนะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆพี่ๆคิดเห็นยังไงกับ EP นี้คลิปนี้ครับมองอะไรยังไงกันบ้างครับจาก spoil นะครับถามว่าใครกันบ้างนะครับที่สมควรในการชิงแชมป์และการเผยนะครับบอกแล้วนะว่าอีเวนต์ ONE173 เนี่ยจัดขึ้นแน่ๆที่อาริอาเกะอารีนาที่กรุงโตเกียวเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆคิดเห็นยังไงกับอีเวนต์นี้ครับอยากให้คู่ไหนอยากให้ใครไปชิงแชมป์โลกที่นั่นบ้างคอมเมนต์กันมาครับไม่จำเป็นนะว่าจะต้องเป็น คู่ที่ผมเอามาพูดนะเว้ยเป็นใครก็ได้นะครับที่พี่ๆมองแล้วว่าเหมาะสมเนี่ย เอามาพูดคุยกันได้เลยนะครับนะครับสำหรับ EP นี้ครับก็คงจะมีเรื่องราวอะไรต่างๆนะประมาณนี้คงจะแปลกตาจาก EP อื่นประมาณนึงนะผมกำลังจะปรับคอนเทนต์ใหม่นะครับปรับรูปแบบการนำเสนอใหม่ๆนั่นแหละอยากให้มัน แปลกใหม่แปลกตานิดนึงนะครับเอาเป็นว่าพัฒนาไปเรื่อยๆนะสำหรับช่องเรานะครับ โอเคครับกับ EP นี้ Let's go ONE173 Japan นะครับผมคงต้องจบลงประมาณนี้แหละถ้ามีข้อความหรือว่า wording อะไรที่มันตกหล่นไปเนี่ยก็ต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเกิดพูดอะไรไปแล้วมันระคายหูหรือไม่ถูกใจอะไรพี่ๆเนี่ยก็ต้องขอโทษไว้ตรงนี้ด้วยครับอันว่า EP นี้ตั้งใจเต็มที่แล้วครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าตอนหน้า รายการหน้าแล้วกันแล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอกันในรายการไหนนะครับสำหรับวันนี้ปาล์มน่าจะลาไปก่อนสวัสดีครับขอให้สนุกกับการดูคลิปนะครับพี่ๆขอให้สมหวังในการดูมวยนะฮะไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับวันนี้ประมาณนี้ไปแล้วฮะ